คูณ7ไปแล้ว โอเค คูณ8สวยงาม คูณ9คูณ10คูณ11ฮะ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะเริ่ม free game ที่คูณเท่าไหร่นะ โอ้โหแต่ข้างนอกที่อุ้ย4ตัวไปอีก แต่ข้างนอกก็บันเทิงแล้วนะสวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกคนกลับมาเล่นในค่าย PG กันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกม Groundhog Harvest หรือเกมการเก็บเกี่ยวของ Groundhog นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้ก็ต้องบอกว่า โอ้โหแทบจะห่างหายไปนานมากๆนะ วันนี้เรามีเครดิตเข้ามาอยู่ที่ 3,000 บาทนะ เราไปจัดกันที่ bet เท่าไหร่ดี bet 40 เลยแล้วกันนะ มาจัด auto สัก 50 ที โอเคไป50 ทีเปิดเทอร์โบยาวๆไปฮะสำหรับเกมนี้โอ้โหผมเล่นก็ตั้งแต่แรกๆที่มันเข้ามาเลยนะ แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ รู้สึกว่ามันจ่ายค่อนข้างยากนะสำหรับเกมนี้ แล้วเกมนี้ที่สำคัญเวลาเล่นต้องเปิดเทอร์โบเท่านั้นนะ โอ้โห ถ้าไม่เปิดเทอร์โบ กว่าหมีมันจะไหลไปแต่ละช่องนั้น โอ้โห ต้องบอกว่านานมากๆนะ แต่ถ้าเกิด combo มันไหลดีๆนี่ตัวคูณมันไหลเรื่อยๆนะ ต้องบอกว่าดีสุดๆไปเลยนะ มาขอวายอีกหนึ่งตัว เข้า free game ไหม ขอวายตัวหนึ่งวายตัวเดียวได้ไหม โอเค สงสัยจะแยกแล้ว เอ้า ยังติดกันอยู่ สวยๆ มาองุ่นยังจ่ายต่อ มา ขอวายอีกตัวเดียวจะเข้า free game โอ้โหยังไม่ได้นะ โอเค แยกย้ายเรียบร้อยแบบนี้ ไม่น่าจะจ่ายแล้วนะ เอ้า ยังจ่ายต่อนะ เป็นหัวหอมฮะ จ่ายต่อสวยงาม หมดหรือยัง ต้องเป็นมะเขือเทศเท่านั้นนะ หล่นมา โอเค เปิดนี้เป็น big win นะ ที่820ฮะ มา โอ้ก็โอเคนะ พอจ่าย เอ้า เข้า free game เฉยเลยฮะ โอ้โห ไม่ทันได้ดู เอามา ขอ stack คูณไว้เยอะๆก่อนเลยนะ เพราะว่าเกมนี้เรา stack คูณไว้ได้เท่าไหร่ เข้า free game มันจะเริ่มที่ตัวคูณเท่านั้นเลยนะ คูณ7ไปแล้ว โอเค คูณ8สวยงาม คูณ9คูณ10คูณ11ฮะ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะเริ่ม free game ที่คูณเท่าไหร่นะ โอ้โหแต่ข้างนอกที่อุ้ย4ตัวไปอีก แต่ข้างนอกก็บันเทิงแล้วนะ โอ้โห super mega win ที่ 5,068 บาทฮะ โอ้โห นี่ยังไม่เริ่ม free game เลยฮะ แล้วจะเข้า free game ด้วยคูณ14อีกด้วยนะ อีก8หมุน มาดูกันฮะ โอ้โห วายมันอยู่ห่างกันเกินไปนะ ต้องแบบให้วายมันอยู่ชิดๆกันหน่อยนะ โอเค ยังพอจ่ายอยู่นะ โอ้โห เปิดนี้ big win ที่960ฮะ วายขยับกันมาเข้ามาใกล้ๆหน่อยนะ เปิดนี้เป็น big win อีก884 บาทฮะ เอาหน่อย โอ้โห วายอยู่คนละทวีปเลยนะตอนนี้ ขยับเข้ามาหน่อยขยับเข้ามาโอ้โห คูณ20แล้ว โอเคเปิดนี้ยังเป็น big win นะ จัดมาอีก960ฮะเท่านี้ก็โอเคแล้วนะ โอ้โหมันแตกนอกซะเยอะแล้วนะ เข้า free game มาแตกนิดเดียวเท่านั้นนะ ดูฮะ total win จบที่เท่าไหร่สำหรับ free game 8หมุนจบที่ 4,348 น้อยกว่าแตกก่อนเข้า free game อีกนะโอ้โหพอเลยฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับใครที่อยากตามก็ลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ